Big Data กับธุรกิจร้านส้มตำมันเกี่ยวกันได้ยังไง วันนี้ผมอยู่ที่ร้านบ้านส้มตำนี่ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเขามีวิธีคิดการใช้ Data ยังไง เพื่อเพิ่มยอดขายและสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้ เริ่มเปิดสาขาแรกที่
พุทธมณฑลสาย2
โอ้บ้านผมจนทุกวันนี้มีทั้งหมดกี่สาขา
ครับ ถ้าเป็นสาขาหลักๆมี 9 ครับ แล้วก็มี 1 ที่เป็น Cloud Kitchen
สิ่งหนึ่งที่เห็นพัฒนาการของบ้านส้มตำคือ implement data
จริงๆ ผมเริ่มอ่ะน่าจะเกือบ 10 ปีเนี่ยเราก็พยายามหาโปรแกรมที่เราจะเข้าใจลูกค้ามากขึ้น ว่าเขาคือใครมีใครบ้างปกติคนจะมองว่าคำว่าลูกค้าประจำเป็นคนคนเดียว แต่จากที่ผมโตมากับบ้านส้มตำผมรู้ว่ามันมีวาไรตี้มากมันกว้าง
ก่อนที่เราจะ implement ระบบ CRM กับหลังเราเห็น
ครับ
Data หรือ Finding อะไรที่มันแบบ เฮ้ย มีอย่างนี้เหรอวะ เฮ้ย มันไม่ใช่แบบที่เราเคยนึกคิดเลยมันต้องมีป่ะ
คือมันก็ว้าวมาเรื่อยๆนะพี่ต่อเอาตั้งแต่แบบตอนแรกอะผมกะว่ามันจะช้าในการโตของกลุ่มคนที่จะเข้ามาใช้บัตรนะเพราะว่าเอาแค่เปลี่ยนจากบัตรแข็งไปเป็น
Membership
Membership อะผมรู้จำนวนบัตรแข็งอยู่ในมือ
ตอนนั้นมีเท่าไหร่
1,700
โหก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะวันนี้เท่าไหร่รู้ไหมพี่ต่อ 60,000
โอ้ภายในเวลา
ปีนิดๆมันไม่รู้กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะซึ่งพูดตามตรงว่าเราก็เดินไม่ทันนะเราไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาเยอะขนาดนี้ทุกวันนี้ก็เป็น phase ที่เราทดลองแคมเปญต่างๆอะไรร่วมกับ Hato เขาอยู่ว่ามีตรงไหนที่น่าสนใจที่เราจะไปไหม
ตอนนี้เราใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อ HatoHub
HatoHub ใช่
ก็เป็นระบบ CRM จัดการ
เป็นระบบ
Membership อะไรพวกนี้ถูกปะ
ใช่ใช่เขาก็เป็นแพลตฟอร์มที่ผูกไว้กับ LINE ก็เลยเลือกเขา
ลูกค้าทุกคนก็ต้องใช้ LINE กันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ผมเชื่อว่าถ้าพีชอบเรื่องแบบนี้เราไม่ได้เห็นแบรนด์ไหนแล้วเราใช้เลย
มันมี UX UI ทั้งสองข้างก็คือฝั่งที่เราเป็นคนใช้กับฝั่งที่ลูกค้าใช้ report ต่างๆเนี่ยออกมาตรงโจทย์ไหมขั้นสุดท้ายที่ผมเลือกคือความ flexible ในการที่เราคุยกันว่าผมมี demand ประมาณนี้นะคุณพอจะ support ได้ไหมจนมาเจอ Hato เนี่ยที่แบบเขาค่อนข้างใจเย็นอะ
อืม
ที่จะพาเราไปด้วยอะ <laughs> ข้างในระบบหลังบ้านไส้ในเขาอะเขาจะแบ่งเขาเรียกว่า segment ใช่ไหม
อืม
ซึ่งเราตอนแรกเราก็เอ๊ะคือลูกค้าก็คือลูกค้าเนาะ loyalty ก็คือดูจากแค่มาบ่อยแค่ไหนเราก็พอแล้วนะแต่พอเขาแบ่ง segment มาให้เราดูอะเฮ้ยคำว่ามาบ่อยเนี่ยมันไม่ใช่ factor เดียวนะเขามาแล้วเขากินยังไงมาไม่บ่อยแต่กินเยอะอย่างที่ยกตัวอย่างไป basket size ต่อเดือนเขา average visit เขาไม่เยอะนะแต่เขาเป็นกลุ่มที่
อืม
spend กับเรานะเรียกเขากลับมาไหม
เพราะแค่เขามาบ่อยขึ้นจากสมมุติ2เดือนครั้งเป็นเดือนละครั้ง
ใช่ใช่
ก็ได้ขึ้นมาเท่าตัวละ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นอีกว้าวหนึ่งแล้วกันที่คุยกันแล้วก็โอ้โหมันลงได้ลึกขนาดนี้เลย
เราเก็บข้อมูลอะไรลูกค้าบ้าง
เขากินอะไรบ้างอายุ spending เขาเขาไปกินที่สาขาไหนเขาชอบกินอะไรเราก็จะเห็น journey เขาทั้งหมดแต่ว่าอันนี้ data แค่ปีเดียวนะ <laughs> เรายังเห็นกันขนาดนี้ถ้าสมมติมันอยู่กับเราไปอีกสัก5ปีเราจะแบบโอ้โอเคไหม
มันต้องวาง structure ของมันก่อนถูกปะ
ใช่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 มันก็มีพวก ratio ต่างๆว่าสมมุติเหมือนทั่วไปครับเราเป็น membership อะจ่าย100 บาทได้กี่ point อะ
จ่ายแล้วอะไรจะได้ redeem กลับมาอะไร
แล้วกี่ point แลกอะไรได้บ้างใช่เราเห็นทิศทางที่ดีอ่ะในการที่ลงไปมันเริ่มเห็นดอกออกผลในปีหนึ่งที่ผ่านมา